หนู เจออีกแล้ว
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เฮ้ย
มัน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กนะคะจากความเดิมคลิปที่แล้วอะที่เราอะเจอกระสือออร่าแล้วกระสือออร่ากลับบ้านแล้ว
อุ้ยแต่ว่าเราต้องหาวิธีรักษาออร่านี่
ใช่เขาความเชื่อโบราณน่ะเขาบอกว่าการที่เราอะจะช่วยออร่าได้นั่นก็คือต้องใช้ว่านกระสือ
เฮ้ยเหมือนเคยเห็นในหนังด้วยนะใช้ว่านกระสือจะทำให้กลับกลายมาเป็นคนเหมือนเดิมหรือเป็นหมาเหมือนเดิมก็ได้มั้ง
ใช่ ใช่ว่านกระสือก็คือผักผลไม้สมุนไพรที่มีประโยชน์เอ๊ะมีคนเคยบอกว่าจะเรียกว่านโพงหรือว่านกระสือก็ได้ แต่ตอนเนี้ยเราอะมาแหล่งที่นี่นะคะมันเป็นทุ่งนาที่กว้างมากเขาบอกว่าที่เนี่ยมีว่านโพรงหรือว่านกระสือ
อืม เฮ้ย แล้วมากันแค่สองคนเองเหรอวะเนี่ย
ไม่ใช่นี่แล้วดูการแต่งตัว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
สีสดใสมากเลย
กล้วยอยู่ในรถอะ
อ้าว แต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย วันนี้นะคะพี่กูแต่งตัวเป็นผีตานีนี่ไม่ใช่แค่นั้นนะนี่ผีตานีจะต้องมีปากสีเขียวนะนี่เดี๋ยวเราค่อยใส่แล้วกันตอนนี้เอาก่อนเอาไว้ก่อนตอนนี้เราไปตามหาพี่แสงก่อนนะคะเรานัดคนไว้แต่ตอนนี้นะบรรยากาศเริ่มโพเพเราอาจจะมาแค่คนเดียวสองคนไม่ได้เราจะต้องมีคนที่มาด้วยนะแต่ว่ามากัน
อืม อืม แล้วทำไม ต้องแต่งตัวเป็นผีด้วยล่ะ
เอ้าก็วันนี้ช่วงเทศกาลฮาโลวีนก็คือวันปล่อยผีของมะกวยเตด
โอ้โห ฝรั่ง
นั่นแหละภาษาเหนือแปลว่ามะกวยเตดนะคะวันปล่อยผีของฝรั่งอ่ะก็จะมี ผีออกมานั่นแหละ
โอ้ย ช่วงก่อนนะ ไปตามร้านอาหารอะไรอ่ะ เขาแต่งตัวเป็นฮาโลวีนตกใจนึกว่าผีเต็มร้านเลย
นั่นแหละเฮ้ยหรือว่ามันเป็นผีจริง อ้าวพี่ต้องถืออะไรอ่ะ อ้าว
มันก็ไม่บอกเก็บไว้กินระหว่างทางเนี่ย
เดี๋ยวนี่มันกล้วยเรานี่ที่เราฝากไว้อ่ะ
เอาเหรอ
เอาก็ไม่บอกนี่ก็คือ prop ของการเป็นนางตานีเลยนะไปเรารีบไปตามหาพี่แสงดีกว่า
นัวของกินระหว่างทางสิ
ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยว นั่นอะไรอ่ะ ตัวดำๆขาวๆหน้าขาวๆ
เฮ้ยหี ไม่ใช่หี
ไม่ใช่อะไรนะคะ
หี
เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนนี่มีความคุ้นๆน่ะ เฮ้ย
ฮี
แกกินพี่แสงไปแกกินพี่แสง
อ้าว ฮีเองฮีเองโอ้
แล้วทำไมไม่พูดให้มันชัดๆล่ะคะ
มันตึง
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 อ้าว มันตึง
ทำไปใส่ไปทำหน้ามันแล้วกุ๊กกุ๊ก
เออนั่นน่ะสิบอกแล้วอย่าไปฉีดโบท็อกเยอะ เฮ้ย แล้วทำไมแต่งตัวเฮ้ยพี่แสงแต่งตัวแบบนี้มันคล้ายๆผี ญี่ปุ่นเหรอคะ
ก็การ์ตูนเรื่องนั้นไงที่มันจะกินเยอะๆใช่
ๆกินเยอะ
ผีมันไม่มีหน้าเขาเรียกว่าอะไร
ผีไร้หน้า
ใช่ ไงเหมือนไหมเหมือนไหม
ไหนดูซิ
แต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย
อ้าวก็นางตานีไงคะพี่แสงไม่รู้จักเหรอผีไทยนางตานีเนี่ยจะอยู่ที่ต้นกล้วย
ต้นกล้วย แต่มาทุ่งนาแล้วถือกล้วยมาทำไมไม่เอากล้วยที่มันสุกอ่ะจะได้กินได้
โอ้ก็กล้วยสีเขียวนั่นแหละค่ะนางตานี
แล้วนาก็ซีดผมก็ยุ่ง
อ๋อ มีอ่ะฝากแป๊บนึงอย่ากินนะ
มันก็กินไม่ได้หรอกเนี่ยเขียวขนาด
นี่กุ๊กกุ๊กอ่ะมีนี่อุปกรณ์ที่จะช่วยให้ปากเราเขียว ได้ยัง
น่ากลัว
โว้น่ากลัวอะไรตัวเก่าก็น่ากลัวกว่าอีก
อันนี้ออกจะน่ารัก
ไป รีบไปดีกว่าพี่แสงกุ๊กกุ๊กอาจจะให้มาช่วยหาว่านกระสือค่ะที่จากว่านกระสือเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยออร่าทำให้ออร่าหายเป็นกระสือ
แต่แต่งตัวเต็มขนาดนี้ให้มาหาว่านเนี่ยนะ
ก็หลังจากที่หาว่านก็ค่อยไปที่ที่พี่แสงบอกไปไหนนะคะ
ไปปาร์ตี้
ไปปาร์ตี้
ใช่แบบที่นั่นอ่ะผู้ชายล่ำๆหุ่นแบบ <gasps> โอ้ my god เต็มเลยอ่ะ
จริงเหรอที่เขาบอกว่าถ้าใส่ชุดฮาโลวีนจะลดค่าเข้า 20%
ใช่แต่กุ๊กกุ๊กอะอย่างเงี้ยเขาไม่ลดให้หรอกเขาใช้เพิ่มด้วยซ้ำ
เออ วันนี้มาหาปลา ปลาไม่น่า <laughs> ปลาตัวน้อยน่ารักน่าชัง <laughs> เฮ้ยจะจับอีกเนี่ยเอาไปกินน่าจะอร่อย <laughs> ไฟฉาย มีสีแดงด้วย แบ้ อุ้ยกระพริบด้วยแหละ ว้าว ไปส่องดูดีกว่า
เฮ้ย
อะไรคลิปลุกอยู่ ต้องค่อยๆเดิน
เดินกับพี่แสงนี่รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยค่ะเหมือนเดินกับอัน วิญญาณตามติดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
มันต้องติดแบบนี้เหรอ
เฮ้ยไม่เอาพี่แสง เฮ้ยตอนนี้ภารกิจเราอ่ะรีบตามหาว่านกระสือค่ะ
แล้วเหรอ
มันต้องอยู่ตามทุ่งนานี่แหละ
หน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงพี่แสง ว่านกระสือ
ไหนอะมีแต่ต้นหญ้า
นี่นี่นี่ นี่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 
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะนี่ทุกคนเนี่ยแหละว่านกระสือหรือว่านผีโพงเดี๋ยวเราเด็ดมาเลย
ต้นแบบเนี้ยแถวบ้านเต็มเลยทำไมไม่ไปเอาอ่ะ
ไม่เหมือนค่ะที่เนี่ยก็คือแหล่ง ของทุ่งนาส่วนมากว่านผีโพงว่านกระสือจะอยู่ตามที่แบบนี้
จริงเหรองั้นก็เก็บมาเยอะๆสิ
โอเค เฮ้ย
อะไร
หนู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 โอ๊ยตกใจหมดเลยโอ๊ยรีบเก็บดีกว่า
ตรงนั้นด้วยตรงนั้นด้วย
โอเค
เฮ้ย เจออีกแล้ว
เจอหนูเหรอคะ
ไม่ใช่หนูแต่เป็น ตัวที่กินหนู
ตัวกินหนู ตัวกินหนูเหรอเดี๋ยวนะ
ตรงนู้น เห็นไหม
ไฟแดงๆกระพริบกระพริบโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยมันมีหนูอะแล้วเขาบอกว่า ผีกระสือหรือผีโพงอะจะมากินหนูเดี๋ยวนะ เฮ้ยพี่แสงเดี๋ยวก่อนแต่กุ๊กกุ๊กว่าไม่ใช่ค่ะเพราะว่ากุ๊กกุ๊กอะเคยไปอ่านเรื่องความเชื่อโบราณเขาบอกว่าถ้าเป็นผีโพงหรือผีกระสืออะ ไฟอะ จะไม่ดับเลยจะติดติดตลอดก็คือคนน่ะเขามาจับปลาจับหนูจับกบไปขายหรือไปกินไม่ใช่ผี
เฮ้ยแต่มันมืดแล้วนะมีแต่ผีนั่นแหละที่จะมา
เดี๋ยวนะก็ไฟเห็นไหมยังติดอยู่เลยอะ เดี๋ยวนะ
ไม่ติดแล้วในบอกว่าถ้าเป็นคนไฟจะติดไง
ไฟมันดับไปแล้วก็รู้ตัวกันนะคะว่าหลังจากนี้ก็คือ พี่แสงไปแล้ว
ไฟเสีย ไฟเสียแน่เลย ไฟแรง หรือว่าผีมา ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว